เจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 12 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่านครสวรรค์ สถานีควบคุมไฟป่าห้วยขาแข้ง และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการป้องกันรักษาป่าที่ 2 ซับป่าพลู สนธิกำลังกันกว่า 80 นาย เข้าดับไฟป่าวนอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ทั้งฝั่งของจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานี หลังจากเกิดไฟไหม้ป่าและลุกลามเพิ่มขึ้นหลายจุด นายจักริดสิงห์ธนสาร ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่านครสวรรค์ เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวได้เข้าดับไฟวนอุทยานแห่งชาติเขาหลวง ในพื้นที่ตำบลนากลางและตำบลศาลาแดง อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ โดยใช้กำลังของเจ้าหน้าที่และอากาศยาน แต่ได้เกิดไฟป่าวนอุทยานแห่งชาติเขาหลวงขึ้นอีกหลายจุด ในพื้นที่ของตำบลวังม้าอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ และในพื้นที่ของอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าดับไฟในเบื้องต้น ซึ่งคาดว่าจะสามารถควบคุมไฟไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างได้